กูอยากไปด่ามึงอ่ะ
ลงมาแล้ว ทำไมเนี่ยกูลงแล้ว
กูมากับยอน
มึง stream ลงไหน
ลง YouTube แล้วแชร์ลิงก์ในกลุ่ม
ทูใครจะดูมึงไอ้สัตว์
ยี่เยอะแยะมึงไง
นี่ไม่ดู ขนาดคนยังไม่ดูกูเลย
ทีมในกลุ่ม ทีมในกลุ่มนี้แล้วแบบพวก
มีคนอ่ะ
พวกปากแจ๋วในเซิร์ฟมามาเก่งในดิส
มันต้อง
ไปช่วยกูหน่อย
มาเก่งใน stream
โอ้ได้ตัวนึง ได้ตัวนึง ไอตัวผู้หญิงวิ่งไปเออวิ่งไปดีมทางขวา วิ่งไปห้องล่างยิงได้ เจ๊กอะนั่งอยู่น่ะเดินไปเลยมาชุบอยู่
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
ชุบได้พี่ข้างบน
ชุบดิ
เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงวิ่งมาอีกปะ
ขึ้นปะ ขึ้นปะ
เกิดละ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยใช่ปะ
ใจเย็นดิ
ใช่นะเนี่ย
ใช่
ไอ้บอลมันวิ่งมานี่ไง
มามามา กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอ้บอลมันก็ยิงกันไอ้บอล เฮ้ยอีกตัวนึงกำแพงเลยตัวเดียวเอง เอายิงวิ่งมาแล้วนะ เออ
สมัยอ้ายสมัยอ้าย
สมัยอ้าย
เฮ้ย ใครยิง
เซมิโหดดีว่ะเฮ้ย แต่มันช้า
วันช้า
ต้องมาโคดิตอนถึงจะไวจบ
ต้อง
เออใครเก็บของกูเว้ยเฮ้ยเอาของมาแบ่งมั้งเฮ้ย
ไม่ได้เก็บครับศพนี้ครับมาเก็บเลยครับ
เฮ้ยเอาของมาแบ่งมั้งเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ยบัง กูเล่นพีเก้าศูนย์มากูมาโค
หากูเล่นเซมิมาไอ้บอล
เล่นบางหมัดเหรอ เอาเต็มที่แล้วเหรอ
คือหมัดซับหนูคือหมัดซับหนูกูเลยนะมึง
กูปวดหัวเลยนะไอ้สัตว์เซมิทูเนี่ย <laughs> ยุคมึงใหญ่เห็นของดีเปล่า
เห็นอะไรอ่ะ
เซมิทูนี่แหละมึงรอดูนะโคตรโคตรอันตรายกูบอกเลย
กูเห็นงานไปสองรอบแล้วไอ้สัตว์
อ้าวได้ไปสองตัวแล้ว
โคตรจริงโคตรอันตราย
โคตรถึงโคตรอันตรายอ่ะ
เลือดไม่มีเฉยถ้ามีเลือดนะตายหมดอ่ะ
เออต้องเสือก
เออกูบอกเลย วันก่อนกับปลาเมาทิ้งอ่ะกู ช็อตข้ามช็อตบนเขากูบอกเลยกับปลาเมาทิ้งไง
ขอเซ็ตมาโคแป๊บนึงไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรเล่นมาโคจบละ
เออจบแล้ว
ต้องบอกมาโคมันไม่แพงให้ทำไงอ่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สองพันเองซื้อใช้มึงดิ
โอ้จบแล้ว จบแล้วจบแล้วเล่นมาโค
ชอบปากยังเลยวะ
กูปากเสียกูปากแจ๋วเลยเลย
แจ๋วเกิน
สามสี่
ไปตามเสียงปืนไป
ลบหกออก
ไปไป
ไปได้ตามเสียงปืนไป
หากูอะรับให้กูหน่อยดิ
เอาค้าง
โอ้โห กระตุกอย่างแ
ไปไหนหมดวะคน
ว่าเดี๋ยวลองไป stream ในเพจดีกว่าแล้วแชร์ลงกลุ่ม
ได้ขำ
ที่จริงอ่ะต้อง
เออเออได้
อืม
ที่จริงมึงต้อง
เพื่อนได้ครับเป็นไร
stream ในในเฟซเว้ยแล้วก็ทำคลิปลง
เออนะ
YouTube เว้ย
กูว่าจะ
มันต้องทำ
ๆเพื่อนเราโดนปะ
แล้วก็แชร์จากเพจลงกลุ่ม
เออเออ
มัน
ไปดิ
ได้เลย
ไปข้างๆ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมายัง
เราอะไร
ขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว อยู่ข้างล่าง เจอปะห้องล่างห้องล่าง
เจอ เจอแล้วตายแล้วหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายเกือบตาย ไม่
ตาย
สวย
มีอีกปะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอีกจ้า
หมดแล้ว
เจอ
โดนบังแล้ว
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น stream ในนี้ดีกว่า ขึ้นละขึ้นละ stream ในเพจแล้วก็ แชร์ลงกลุ่มดีกว่า
เสียงอะไรวะคือคือคัดคัด ของแต่งปืนไม่มีเลยวะ
มีแต่ขยะไอ้เหี้ย
เอ็มไอเกลื่อนมากเลยตอนนี้ เฮ้ย วงไปบ้านดำว่ะขึ้นหลังคาบ้านดำเดี๋ยวปะ เราไปฟาร์มตรงนู้นเดี๋ยวกลับปะ
มีสโคปมั้งเปล่าวะเพื่อน
เซมิกดไม่ทันเขาไอ้เหี้ยนิ้วช้าไหมแก่แล้วไอ้สัส
อืม อืม ชักบ่อยไม่ใช่เหรอเพื่อน
ช้าละ แต่เซมิมันตรงประมาณสามนัดแรกอะ
งั้นหลังเอาเหี้ยอะไรก็ได้
ครับ
ที่เหลือก็เหี้ยเลย
ถามตอนแรกมึงต้องยิงโดนโดนหัวด้วยนะถึงจะแรง
สมัยอ้ายยุค
เออยังปั่นเลยไอ้สัตว์ สมัยอ้ายเขาว่ากูยังชอบไอ้สัตว์
แต่ตำรวจสมัยก่อนมันเฟี้ยวจริงแบบว่ามันไว้ผมยาวแต่งตัวไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำเหี้ยอะไรก็ได้ อุ้มมึงก็ได้เฮีย อุ้มขึ้นรถสี่ประตูอะ
เออ
ไม่ได้ กูขึ้นอู่แล้วใครจะขึ้นบ้านดำอ่ะไอบอลไปขึ้นนี่
เดี๋ยวกูไปขึ้นเอง
แคมป์แล้วแคมป์แล้ว
ขึ้นยังไงอ่ะ
มึงจะขึ้นบ้านไหน
<laughs> กูยังทะเลาะกับผีอยู่เลยบอลเปลืองยาชิบหายเหี้ย
แต่
เฮ้ยสโคปสักอันเหรอเพื่อนมีกันปะ
ในอู่ไงไปฟาร์มเลย
เอ่อยุคสโคปกากอยู่ในห้องเนี้ยที่กูมากันนะ ในห้องอ่ะ
ได้ได้ได้
ใครอยู่บนตึกอะลงมาแล้ว
ดิม
อะไรนะ
ขึ้นหลังคาเนี่ยกับหลังคาเนี่ยสองหลังเนี่ย
มีเสียงตีนอ่ะดิ
เปล่าพี่
ฟาร์มดิไปฟาร์มผีดิตรงนั้นอะ
ผมเลยเอ้ยผมขึ้นบ้านนี้นะ หาผีแบบ
ไปขึ้นบ้านโน้นดีมขึ้นไปเปล่า
ขึ้นเป็นพี่เป็นเป็น
ขึ้นบ้านโน้นยุบอยู่ไหนอะ ยุบยุบอยู่นี่ก็ได้นะ ขึ้นมากับทูก็ได้นะ
แต่ฝั่งฝั่งนู้นน่าจะวิ่งมาเยอะพี่
ได้ได้
ก็ไม่เป็นไรบอลมันเคาะได้นี่ก็เคาะได้โล่งหมดเลย เองต้องเล่นแบบเนียนๆอ่ะ
โอเคพี่ได้ได้
ไอ้ดอกด้านหน้าว่ะ
สมัยอ้าย
สมัยอ้ายอ้าย
แล้วกูไม่เข้าใจทำไมต้องใช้คำว่าสมัยอ้ายวะไอ้สัส
มีแม็กสามสี่ป่ะ ก็สมัยอ้ายก็สมัยก่อนไง
โชว์
สมัยก่อนเนี่ยพี่พี่ฝึกหนักกว่าน้องอีก
อืม เออขิงไง
เอ อน้องวิ่งแค่สองสามโลในกระจอกสมัย
เออพี่วิ่งเป็นสิบโล
พี่นี่วิ่งตั้งสิบกิโล เออ
<laughs> สมัยอ้ายเขาว่า
เฮ้ยมีเอ็กคอมแพคมาว่ะ
เอ้ยฝั่งผมมาแล้วพี่ฝั่งผมมาแล้วฝั่งผมมาแล้ว
ดักเลยดักเลย
โมตินนาทูเล่นแหละ
มีโมซินอยู่ ดักเลยลูดเอาของด้วย
ตบข้างหลังว่าไอ้ทูสะพานมีตัวมาว่ะเอาปะ
เอามันลงมาก่อนเลย ลงมาเอาเดี๋ยววะ
มันยืนอยู่นั่นน่ะมันยืนอยู่นั่นน่ะกูว่าเข้าหัวได้นะเพื่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม เอาแตกโดนหัว ศพตกปะ ศพตกปะ
ไม่ตกมันมีเพื่อนอยู่นี่มันมีเพื่อนอยู่นี่เห็นปะเอาปะ
เอา
ออก
เอาออกออกออกมันออก
มันออกเลยแล้วก็มีเพื่อนมันอยู่ด้วย
ไม่ออก
ยังปั่นไง
ยิงโดนหัวเมื่อกี้
เหี้ย แม่ง เอส พี หกหก ดีๆเลยว่ะเพื่อนโทโทโทอ๋อไอ้
สี่กระบอก
ผีกูไม่กลัว
ไอบอลต้องช่วยน้องดีมอ่ะยิงได้ฝั่งเนี้ยดีมระวังแค่ซ้าย
เออกู
ดีมเนียนไปเลยก็ได้นะ
โอเคพี่แต่ผมไม่รู้ฝั่งนี้มันมา
นอนเนียนไปก็ได้ให้มันวิ่ง
บางทีก็ปล่อย
หรือเปล่า
ผ่านเองเข้ามาก่อนอ่ะ
ให้มันวิ่งหลุดจากดีมมาเจอไอ้บอลน่ะแล้วดีมก็ยิงก่อน
เออให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วเอง
อืม
โอเคพี่โอเคได้ได้
ค่อยหลอย
แซนด์วิชแซนด์วิช
แต่ถ้ามันวิ่งโล่งๆผมยิงได้ป่ะเนี่ยถ้าวิ่งโล่งๆอ่ะ
แบบเข้าปากคนหนึ่งเข้าตูดคนหนึ่ง
ถ้าคิดว่าปิดได้ก็ปิดไปนะ
โอเคโอเค
แล้วเก้าตัวเอง
โทโทไอ้เหี้ยนี่มาแล้วเอาปะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เริ่มวิ่งแล้วไอ้สัตว์
หนึ่งสองสาม
ไอ้โทโทไอ้เหี้ยนี่วิ่งไอ้เหี้ยนี่วิ่ง โดน โทมีตัวอยู่นี่ตัวนึง
เห็นละ เก็บแม็กไว้ก่อน
นี่นะน่าจบตรงเนี้ยพี่วง
ที่เดิมเลยสัตว์จบ
ใช่ที่เล่นเมื่อวานอะ
เออ
โคตรเปลืองยาเลยไอ้ เราแม่งก็ปั่นนะไอ้สัตว์เอาโมซิไล่ยิง
ถ้าขึ้นเนินก็ได้เปรียบแล้วตรงเนี้ย
ดีไม่ต้องเรียกพี่มีระเบิดอยู่สามลูกถ้าเกิดมันดันนะ
ดูเพื่อนเหมือนตรงนี้มีตัวหนึ่ง
มายากอ่ะเดี๋ยวมันจะมาข้างตึกนี้
มันซ่อนหลังต้นไม้ อ๋อไม่ใช่ผี
อัดยาชั้นดีโมซิน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยต้องวิ่งเพื่อนมีวิ่งจาก airdrop เข้าไปตรงนี้ตัวนึง นี่นี่เอาปะเอาปะเอาปะ
แม่ง
หนึ่ง โดน
โดน
ไอ้สัตว์เอ้ยโคตรปั่นเลย มีหลังอีกมี
โอ้มาเต็มเลยพี่
ตรงไหน ตรงนี้อ่ะ
ไอ้บ้านลอยใช่บ้านลอยบ้านลอย
มีกี่แม็กยุบโมซินหมดยัง
น่าจะเข้าบ้านใหญ่
เอาปะ
ระวังบ้านลอยเพื่อนบ้านลอยมานะ
เอา เอาละ
ยิงอย่าเพื่อน
น่าน่าจะเอามาตึกเนี้ยพี่
ดูไว้ดูไว้เดี๋ยวกูเล่นขวาไอ้ยุบ
น่าจะเอามานี้
โอเค
อ๋อ
อยู่นี่นะพี่มันอยู่นี่
ทำไมวิ่ง
โดน
โดนเข้าหัว
สวย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนเพื่อน
อันนี้อ้อมนี่บอลบอลดูดูหลังเนินหน่อยบอล
อ่า
มาแล้ว
อยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่
หลังเนินนี้หลังเนินนี้
ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่าอ่า เข้ามาที่มาร์คยัง
ไอ้พวกพวกตีไอ้พวกพวกตีตีนะ
ยังยังยังมันจะขึ้นเนินนี้ รอดูรอดู
ก็ไม่มีชื่อเนี่ยห้วยยอน
โอเค
โทรอยู่นี่ตัวนึงโทรเอาปะโทรเอากันเพื่อนหนึ่งสองสาม
อ่ะเอาเลย
ทุบแม็ก
พีคพีค โดนหัว บอลตรงนี้
มุมกูต้นไม้บังว่ะ
เร็วหน่อยบอล
กี่ตัววะ
ตรงนี้เดินแล้วนะเพื่อน
หาดิตรงไหนอีก คือต้องเล่นเป็นกลคอแล้วแหละ
หน้าดีมอ่ะ
กูเล่นปืนกลแล้วเพื่อน
บอลบอลไปนี่ละ
ผมดักฝั่งนี้อยู่
อยู่ที่ล่างอยู่ที่ล่าง
เอออยู่ตึกนี้
มีตัวดำใช่ป่ะพี่ที่ที่พี่ยิง
ไอ้ยุบดูด้านหลังหน่อยข้างตึกด้านหลังอ่ะ
ได้ให้กูดูข้างหลังแล้วกัน
เออดูข้างหลังอ่ะมันอาจจะอ้อมหลัง
บอลมาอยู่นี่แล้วนะบอล
ระวังนะ กูว่าไอบอลตายแน่เลยถ้าบอลไม่ได้ยุบยุบดูด้านหลังก่อนยุบ
เออ
พี่พี่ระวังฝั่งนี้นะมีนะ
ได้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 
โอเค
บอลระวังตรงนี้เด้อ
อ่าอ่า
โอ้ตรงนี้มา ตาย
โอเค
จอนตายว่ะ
เอาไว้
เอามันวิ่งมาดูแล้ว
แตกเข้าหัวจ้าม
เหลือสองตัว
อยู่นี่หนึ่ง
เอฟวีด้วยว่ะ
แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นแหละหนึ่งคิดว่านะ
ด้านหลังเดี๋ยวด้านหลังบอลกับตรงนั้นอ่ะหมดละ
อืมอืม
เอาถอยถอยถอยไปช่วยช่วยบอลเนี่ย
ไอเนี้ยรู้สึกจะเนียนไปหลังต้นไม้อ่ะ
โอเคผมวิ่งไป
ไปแตะก่อนไปไปดักทาง เออเดี๋ยวกูยืนให้วิ่งเลย เดี๋ยวกูดักหลังเขา ไอตัวหลังไม่กลัวใช่ไหมตัวเนี้ย
เข้าตายหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไปเลย
โอเคเหลือตัวหน้า
โอเคพี่
โอเคโอเค
หาลูกไม่เจอ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นี่แน่เลย
ยิงยัดพุ่มเลยยิงยัดพุ่มชิงหมดได้นะ
ตัวนี้เลย
เอาให้หมด
ผมดูหลัง airdrop ก่อน
ตรงไหนวะไม่เห็นวะ
ตัวนี้
มีระเบิดปะ
นู้อยู่หลังไอ้ดอกไอ้
เฮ้ย airdrop
easy มากตอนนี้
โอ้บทจะง่ายก็ง่ายที่หายเลยไอ้เหี้ย